ผมจะสาธิตเพื่อนๆวิธีทำไอตัวตุ๊กตาตัวนี้ก่อนแบบง่ายๆเลยนะครับผม คืออุปกรณ์เราก็แค่ใช้มะนาว1ลูกนะครับแล้วก็ถุงพลาสติกนะครับง่ายๆเลยนะครับเนี่ยผมก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับผมใช้เวลาทำประมาณ10 นาทีได้นะครับไอตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับ ครับผมก็เริ่มจากเอามะนาวนะครับ มามัดไว้ตรงนี้เลยนะครับมาเอาถุงพลาสติกสีขาวเราหุ้มไว้เลยนะครับแบบง่ายๆนะครับอันนี้คือก่อนอื่นก็คือแบ่งครึ่งก่อนนะครับตัดครึ่งข้างหลังออกไปนะครับ แล้วเราก็หุ้มนะครับ หุ้มแบบนี้นะครับ ใช้หนังกระติกหนังยางรัดนี่นะครับรัดหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มียางรัดเราก็ใช้เซราเทปนะครับใช้สกอตเทปพันไปเลยนะครับ นี่ฮะก็ง่ายๆครับสะดวกง่ายๆส่วนหูจับตัวนี้ผมจะตัดออกแบบนี้นะครับ นี่ เอาแบบกันง่ายๆเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ได้ประมาณรูปทรงคล้ายตุ๊กตาไล่ฝนนะครับประมาณนี้นะครับคล้ายๆตุ๊กตาไล่ฝน นะก็จัดแต่งเราประมาณนี้นะครับเนี่ยได้ละ ตอนนี้เราก็ อาจจะทำเป็นตัดอย่างนี้นะครับตัดให้เป็น ผ้าฉีกขาดอะไรนี้นะครับเป็นชุดเสื้อผ้าของเขาฉีกขาดนิดนึงนะครับ ไม่ได้พิถีพิถันนะครับในจุดนี้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับนี่ฮะ ทำเป็นคล้ายๆตุ๊กตาไล่ฝนนั่นแหละครับ อย่างเงี้ยฮะแล้วแต่เรานะครับ ขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละคนนะครับเนี่ยง่ายๆเลยเองนะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับส่วนไอ้หูจับนี้นะครับวิธีทำก็คือผมจะเอาหูจับตัวนี้ทำแขนเขานะครับทำเป็นแขนผีเหมือนอย่างตัวนี้นะครับทำเป็นแขนนะครับ แล้วก็ หูจับถุงพลาสติกนี่เราก็ตัดอย่างนี้นะครับตัดครึ่งแบ่งครึ่งนะครับนี่ แบ่งครึ่งนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ จินตนาการว่านี่คือนิ้วมือนะครับเราก็ตัดเอาตัดเป็นรูปลักษณะนิ้วมือไปนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของทุกคนถ้าคนอยากจะทำให้มันสวยให้มันละเอียดก็จะช้านิดนึงนะครับแต่นี่คือจะทำให้เพื่อนๆดูด้วยความรวดเร็วนะครับ จะได้ประหยัดเวลานะครับเดี๋ยวก็จะทำ ฟักทองด้วยนะครับนี่ฮะได้ละแขนข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นนิ้วงอหงิกๆนิดนึงก็ได้นะครับเหมือนกับนิ้วเขากำลังเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆที่บ้านนะเด็กๆน้องๆทางบ้านนะครับอยากจะแกะ halloween นะครับอยากจะแกะลูกฟักจะทำตุ๊กตาผีแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์นะครับอันนี้ง่ายมากเลยนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับแขนนะครับผมก็จะเอาเซราเทปนะครับมาแปะ เรามีเซราเทปนะครับแปะเลยนะครับแปะปุ๊บแล้วก็กะเอาว่าแขนเขาจะอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ แขนเขาจะอยู่ส่วนนี้ ส่วนนี้ของตุ๊กตาเราก็ แปะไปเลยครับเนี่ยฮะฮะมันก็จะเป็นทรงนะฮะแล้วแต่เราไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมครับเซราเทปนะครับ นี่ครับก็แปะไปเลยนะครับนี่ได้แล้วครับ แขนรูปแขนรูปอะไรแล้วนะครับนี่ครับ จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ให้มันพลิ้วๆนิดนึงนะครับส่วนใบหน้านี่เราก็จะวาดนะครับเราก็จะวาดคือเรามีปากกาอยู่แล้วนะครับเราก็จะวาดเลยนะครับ คือทำแบบไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับสะดวกรวดเร็วเลยนะครับเนี่ยอาจจะทำเป็นรูปยิ้มนะครับ รูปฟันเขาอ้าปากนะครับทำให้มันแบบน่ากลัวนิดนึงนะครับนี่ฮะ ใช้ปากกาเมจิกสีดำสีน้ำเงินสีอะไรก็ได้นะครับ ทำรูจมูกนิดนึงนะครับรูจมูก ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ตานี่ก็แล้วแต่ความดุนะครับจะเอาดุแบบไหนนะครับก็อยู่ที่เรานะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ นะฮะแบบง่ายๆเลยผมทำใช้เวลาประมาณไม่ถึง10 นาทีนะครับเสร็จนะครับเนี่ย แล้วก็อาจจะทำ ทาสีเขาตรงเสื้อตรงปลายเสื้อผ้าด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็ทาไปนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ปากกาสีแดงครับมาเติมแต่ง ใช้ปากกาสีแดงเติมแต่งให้มันดูน่ากลัวนิดนึงนะมีเลือดออกตรงตาอะไรอย่างเงี้ยตรงปากนี่ฮะ ตรงปากก็จะมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงเสื้อก็จะมีรอยเลือด อะไรแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ก็อยู่ที่เราตกแต่งเลยนะครับอยู่ที่เราตกแต่งเลยนะครับ เนี่ยง่ายๆเลย เร็วมากเลยนะครับตุ๊กตาตัวนี้ใช้เวลาทำไปไม่ถึง10 นาทีนะครับเนี่ย5 นาทีถึงหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ยฮะทีนี้ผมก็จะเอาไม้นะครับไม้ตัวนี้ เสียบเขานะครับ เสียบไว้2 อันนะครับให้เขาอยู่นะครับเสียบ2 อันนะครับ เพื่อนๆถ้ามีขดลวดก็ใช้ขดลวดทิ่มมาได้นะครับเอามาปักไว้นะครับ เนี่ยเราได้แล้วครับ เสื้อนี่เราก็แต่งได้นะครับ ให้เขาย่นเข้ามาได้อีกนะครับนี่ ได้อีกชัวตัวหนึ่งนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ขอโทษนะครับ ขยับกล้องนิดนึงนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับเนี่ย สีนี้เราแต่งทาสีได้เลยนะครับ ตามชุดตามเสื้อของเขาเนี่ยฮะทำเป็นเลือดเลอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับนะ สะดวกรวดเร็ว เราก็สามารถเอาไปตกแต่งไว้ตรงหน้าต่างได้นะครับ เพราะว่าเขาตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กไม่เหมือนกับลูกฟักทองนะครับ ลูกฟักทองใหญ่ๆก็ไว้ตรง นู่นนะครับ ประตูหน้าบ้านนอกถนนนู่นแหละครับนู่นนะครับเนาะ นี่ฮะเสร็จละ ครับผมก็เมื่อกี้เพื่อนๆก็ได้เห็นวิธีการทำตุ๊กตา ผีที่ทำมาจาก มะนาวนะครับ ลูกมะนาวก็ถุงพลาสติกนะครับ ง่ายๆนะครับทำก็ประมาณ 5 นาทีเองนะครับ 5 นาทีถ้าเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ทำ